ครับบรรยากาศมื้อนี้พาไอ้มอดมาซื้อกับข้าวครับไปเฮ็ดกินอยู่บ้านครับ ที่ตลาดดงระแนงครับนี่ครับ ทางอำเภอห้วยเม็กครับเขตจังหวัดกาฬสินธุ์บ้านผมครับ มาเบิ่งความเคลื่อนไหวครับถนนหนทางก็เฮ็ดเป็นถนนสี่เลนแหละครับ ที่ยังเห็นเห็นนี่แหละครับ แต่ว่าท่านได้แล้วนะครับ กำลังสิเฮ็ดไปฮอดบ้านผมอยู่ ตะกี้เป็นถนนเลนแค่สองเลนครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นสี่เลนนะครับผม เฮ็ดดีขึ้นแล้วก็ครับพวกหลังคาตลาดเขาเจ้าก็เคลื่อนย้ายกับอยู่ข้างในเลยครับ เขาเจ้าเฮ็ดถนนสี่เลน เขาเจ้ารื้อถอนจากแถวๆนี้ก็เข้าไปข้างในจักหน่อยครับ ครับ ไปซื้อของตลาดครับไอ้มอด
ลำไยจ้า
ผมบวกก็ค่ะ
ไง
หลายบ่
ยี่สิบแปด บอครับ ตอนนี้ช่วงนี้สามถุงบาท
เท่าไหร่วันนี้สาม
อืม
สามถุงได้ร้อยห้าบาท
เออเอา
อืมเฮ็ดเพาะ
สามถุงครับ
บอบอ เอาอันนั้นไหมเอาเบอร์ยี่แปดสองอันนี้นึง
ลองลองกล่องเด้อจ้า เลือกได้ซิมได้จ้า แล้วสามหาสามโลร้อยค่ะ
อืม
หวานมั้งครับ
หวานดีจ้างอโรงเรียนค่ะซิมมึงเลยจ้า
ค่ะซิมเบิ่งได้ค่ะ โรงเรียนแทนร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ซิมเลยค่ะ
ยังเจ้านั้น
หวานดี
เท่าไหร่
อืม
บาทครับ
นี่นะขอบคุณครับ
ค่ะ ซิมเลยค่ะ ซิมเลยค่ะงอโรงเรียน
โหงสิ โหง
อ๋อหนังได้มาแต่ไสคือหลายซุมื้อแท้ เยอะแท้ เต็มอยู่ ไปได้มาแต่ไส
คุณพอนางไปแกงด้วยจ้า
บ่ครับนี่
นี่ค่ะเมื่อกี้
ถุงละยี่สิบบาท
อืม
โอ้ยอ่านหอย
ชิมได้บ่ หน่อยหนึ่ง
เมื่อดำๆมันจะหวาน
น้ำดำหวานบ่
แม่นค่ะออกดำๆจะหวาน
อ๋อ อืม บักเบนว่าซั่นครับเพิ่นว่า ตอดหน่วยใหญ่อยู่ทุ่งนาผมก็หน่วยน้อยหนึง
กล้วยหอยเด้อ
<laughs> แถวทุ่งนาเลย
ห้าสิบบาทอัน
ปอด หวานจัง
เบ็ด นี่ก้อน
ไว้พี่ไข่ผำจัดเลยนะ
นะ โอ้มันเลยหลาย
หลายเด้
ไข่ผำครับไข่ผำ
อืม
ยี่สิบบาท
ไข่ผำ ซื้อไปแกงไว้นะเฮา ได้แล้วไข่ผำเฮ้ย
ถ่ายทำ YouTube นะครับ ช่อง
เจ็บนะ เลี้ยงเลี้ยง
ตลาดป่าดงระแนง
มาซื้อไข่ผำครับ ซื้อไปแกงอยู่บ้านเมื่อนั้นไอ้มอดแกงโอ้ย บ่คือใส่น้ำหลาย ข้าวนี่ไข่บัดนี้สิ แกงใหม่ดอกสิ สิไข่ขึ้นอยู่ดอกครับบัดนี้สิบอกเราใส่น้ำน้อยๆครับ นี่ครับบักเมาครับ บักเมา อันนี้บักเขือบ บักเขียบหนังบ่ครับนี่
ของปลากับนี่นี่ของปลา
โอ้ยเลขบ่ซื้อจักเที่ยหรอกครับเลขอะ ซื้อยามใดบ่ถือจักเที่ย
เด้อ ว่าว่าไปตัว ซื้ออยู่ดงด้วยอยู่ป่า ซื้ออยู่ดงด้วยอยู่บ้าน
มาไทยขนมให้แน่นี่
งาน
ฮะ
บ้านกับของ
เอ้ยยายขนม
อืม ไข่หงไข่เต้านี่
ขนมบ่
จ้า นี่น้ำมันก็เพื่อสุขภาพเห็นบ่
ใหม่ๆครับ
น้ำมันเพื่อสุขภาพ
เขาเอิ้นว่าขนมหยังเนี่ย
ไข่หงส์ค่ะ
ไข่หงส์ครับไข่หงส์
เขาสิเอิ้นว่า คนไทยเขาสิเอิ้นซาลาเปา
ซาลาเปา
อีสานเท่ากับไข่หงส์คุกง่าจ้ะ
โอ้
น้ำมันก็เพื่อสุขภาพ
นี่นี่วิธีเฮ็ดติ
จ้านี่วิธีเฮ็ดนะ
อืม
อ๋อจังซี่ค่ะ
อืม
กับหุม
สุกเบิดแล้วแม่
จ้า กับคุกง่า
อันนี้ไข่กระทะวะเนี่ย
จ้าอันนี้ไข่นกกระทาไข่นกกระทาไร้คู่
บาทเนี่ย
อันถุงละเศร้าค่ะถุงละเศร้า ไม่ได้อยากกับแวะมาซื้อมาหาเด้อค่ะเด้อ
ครับบอกเลยบอกท่านผู้ชมฟังรถยาย
จ้า
มาซื้อได้อครับเด้อท่านผู้ชมครับ
อันนี้แวะมาซื้อมาหาหนุด
ไข่นกกระทา
อันยาก็เด้ ฮะ
นี่เพื่อ
อืม
ไข่นกกระทา
สุขภาพ
ยังเจ้าซื้อบ่
ถุงละเศร้า
ยังก็เศร้าติเดี๋ยวซิม
มาอุดหนุนยายหลด
แซ่บ
อย่างหิวก็แวะมาซื้อมาหา
โอ้ยยายเอ้ย
แม่นก็
อืม
แซ่บเด้
อืม
กินไข่หงส์
อืมแม่น
นี่ว่าไข่นกกระทานี่มันสิใส่ไข่นกกระทาไหมยาย
ใส่ใส่นั่นมา
โอ้ยอันนี้มันไข่นกกระทาสมมุติเด้นี่น่ะ
ใส่ถั่ว
บ่อืม
มัน บ่แซ่บบ่เอาเงิน
อืม
อืม
เนาะ เพียงแต่ว่าคนที่นั่นนะ
ครับผม <laughs> รสชาติแซ่บครับ
รสชาติแซ่บ
ดีบ่ล่ะโอเคบ่
ใช้ได้อยู่
ใช้ได้ยินบ่
ครับใช้ได้ใช้ได้
ได้มาสืบมาหาตัว
เห็ดหยังกับเออเพื่อน
อืม
ไข่จ้ะเห็ดไข่เห็ดแดงเห็ดกอ
เห็ดไข่เห็ดแดงเห็ดเพาะ ครับ
เห็ดปวกเห็ดกอเห็ดแดงเห็ดไข่
ครับผมเห็ดปลามันว่า
เห็ดป่าเห็ดธรรมชาติ
ครับธรรมชาติมาจากธรรมชาติ
อืม เฮ็ดหลายเว้ย
มีเห็ดไข่
<laughs>
แม่
ใช่
ไข่ตูม
เก็บมาแต่ไสครับนี่
ดงจ้ามันตะไก่
แถวๆนี้นะ ปาด
ไก่เติบ
เอา แรงเนาะ แรงปลาธรรมชาติ
บางเที่ยเขาเจ้าได้เป็นกระสอบถึงอยู่บ่
ปลาธรรมชาติ
ช่วงฝนช่วงนี้ฝนตก
อ๋อ
เห็ดออก
ฝนตกเห็ดดอก ไก่ย่างครับ
หอม
นี่แหละคนขี่รถไกลไปไกลมาครับแถวตลาดดงกระแนงเขาสิไปห้วยเม็กไปอุดรธานีเขาเจ้าก็นี่แหละครับ เขาเจ้าก็มาซื้อไก่ย่างแล้วตำบักหุ่งกินอยู่นี่แหละครับนี่ มันมีตำบักหุ่งขายพร้อมครับ อืม อืม ครับ คนเขาก็มาซื้อตำบักหุ่งนั่งกินอยู่นี่แหล้วคืออย่างเห็นนั่นแหละครับนั่นว่า เขาเจ้าขี่รถไปไปมาๆแถวนี้ครับ
โอเค
ถนนหนทางเฮ็ดดีอันนี้เราก็ได้แล้วได้ทั้งหนังวัวทั้งไข่ผำครับนี่เราสิเฮ็ดเมนูกินครับเนี่ย
ครับได้แล้ว แกงไก่ผำใส่หนังวัวครับ
แม่นครับ อืมให้อีตู้ก็ได้แล้ว ครับ อ๋อ
เมนูมื้อเที่ยงมื้อนี้ครับ
ครับ นี่ละ
ปลาลุงละแนง
ครับ
เราอยากกินแกงเห็ด
ฮะ
แต่มื้อนี้ <laughs> สิกินบ่เบิดเพิ่น น้อยแบบ
<laughs> ครับผม หนูครับ ถุงละร้อยเด้ครับนี่ แม่นบ่แม่ค้า
แม่นจ้ะ
หนูคั่ว เรียบร้อยแล้วถุงละร้อยครับ ตัวบักใหญ่เลยเด้อ
ไม่ดีซื้อมาเลี้ยงจักโตอยู่
เดี๋ยวรุ่นกัน
หน้า
หนูหน้านี่นี่หนูพุก
ว่าควยงามนี่ซื้อควยงามมาเลี้ยง
ตัวละร้อยครับ
ขายไปได้ตัวละแสนหกมันน่ะ
ร้อยเศร้า
เดี๋ยวรุ่นเดี๋ยวไปอบ <laughs> เออไปอบ
เออมันเอามาผัดเนาะ ผัดเผ็ด
เงี้ย
เผ็ดออมออมหนูก็แซ่บ
โอ้ตัวใหญ่เติบ
เดี๋ยวจะจัด
ฮะ จัดตั้งแต่แล้ว
อันครับ
ฮะ
ไข่นกกระทานี่ไข่หงส์น้ำ
นี่ อืมขนมเนี่ยนี่ขนมเนี่ยครับเนี่ย
ไข่หงส์เพิ่นกำลังทอดอยู่
เห็นกันนะ เออ อืม
ชิมกัน
อืมแซ่บๆเหมือนกันเนี่ย อืม แซ่บอยู่ครับถุงละยี่สิบบาทเพิ่นก็แซ่บอยู่
พอเฮา <laughs> หิวข้าวแล้ว วันนี้จะไปทำกับข้าว
ครับบ้านครับบัดนี้ครับท่านผู้ชมครับบัดนี้
ครับ แล้วรอดครับ ไข่ผำครับ ประมาณเท่าใดอัน
น้ำน้อยๆอะเนาะ
ซ้ำนี่เห็นบ่ ได้เห็นบ่เพิ่น
ครับซ้ำซ้ำนี่แหละ แต่พอพ่อเทอีกหน่อยนึง
เอาเดี๋ยวเอาเฮ็ดเป็นข้นๆเอา
เอาเทอีกหน่อยนึงก็ได้พี่เทอีกหน่อยนึง
บ่
น้อยๆนะบ่ต้องหลาย
หมดกว่าเนาะใส่วันแก่เครื่องหม้อมัน
พอแล้วพอแล้ว
เห็นบ่เออ
เออซ้ำนี่แหละ
ตาม ครับหลังจากน้ำเดือดเรียบร้อยแล้วครับ เราก็สิเอาตะไคร้ลงไปก่อนครับ ตะไคร้ทุบเอา
เอาพริกใส่น้ำไปเด้อ
แม่น เออแม่น พริกเราต้องลงไปด้วยครับเพราะว่า
โคกนะเอาโคกมาโคกมา
พริกมันสุกยาก อุ้ย อีก น้ำ มาอ่านสิ สาธิตตำพริกครับ ตำเอาครับมันจังเผ็ด เดี๋ยวไว้ใส่ลูกโดดน้ำนั่นแหละเออของอ้ายก็มีตัว
อืม
เอาใส่อีก
ไม่มีอีกด้วย
ครับนายอาจสิตำพริกใส่ครับ
สั่ง
จวดจ้านนี่คือว่าเป็นที่เด็ดครับ
เอาโคกเอาสาง
ตำพริกครับ นายอันออกแรงแล้วครับ ตำพริกแล้ว
เอาไปหอมใส่ให้มัน
เอาช้อนไม่อะไรนะ ต่อไปเราจะใส่ไข่ผำครับ
อันนี้แขนเอาอันนี้แขนเอาน้ำใส่อีกเออ
เออคนๆเลย แล้วน้ำเติมน้ำอีก แม่น ครับขั้นตอนง่ายๆ พริกสดลงไปครับ แกงไข่ผำ
อืมยาซะเนาะอ๋อ
หนังวัวครับ เราจะใส่หนังวัวลงไปครับพร้อมกัน ได้ต้ม
หนังงัว
ครับใส่เป็นตอนเลยครับไม่ต้องซอยยาก สดคำใหญ่ๆ
<laughs> อืม
ครับ ใส่หนังวัวลงไปครับ
นี่ครับแกงกระผำเนาะ ฝีมือไอ้มอด แกงใส่หนังงัวครับ
แกงไข่ผำ ใส่ขาจอกหนังวัว
เพิ่นก็ใส่เบ็ดพร้อมในมือนี่ไอ้มอดซื้อเบ็ดมาเลยครับ เราว่าอันอันละสามบาทว่าซั่นเราซื้อมา
ขั้นละสามบาท
คันละสามบาทว่าซั่น <laughs> ก็เราก็ใส่แล้วครับเมื่อกี้ครับ เราซื้ออันปลาหมึกแห้งมาเฮ็ดเป็นหัวอาหารมันนะ นี่ครับเราใส่ เราใส่สองหลัง ปลาท่านนี่ติดเบ็ดอยู่เลย
ตัดสาธิตครับ สาธิตเบิ่งให้สองหลังครับ ใส่ไปแล้วครับ หลงมานั่ง
ครับใส่ไว้ตู้บัดครับสุดท้าย
จะหอมครับแบบที่เนี่ย
ครับ ท่านครับเรียกร้องเข้ามาอยากให้ผมใส่เบ็ดให้เบิ่งมัน <laughs> ได้พ่ายมอดใส่ จัดให้แล้วครับตามคำขอครับ ก็เบ็ดไอ้มอดละ
ใส่เบ็ดปลาครับเบ็ด หากินแบบธรรมชาติ เอาถ่ายยามเลยจักหน่อย
แล้วกันได้ปลา มาก็สิเฮ็ดให้เบิ่งอยู่ครับเฮ็ดกินให้เบิ่ง คือเก่าหั่นล่ะ
โอ้ยเด็กต้มเลย เฮ็ดปลา ลาบเนาะครับ ต้มปลาคอน แกง
เมื่อกี้ปลาบ่อนเนี่ยในหน้าไอ้มอดเราเห็นครับ ผมก็เห็นอยู่ ปลาตัวใหญ่สิเป็นแม่ปลานะแม่ปลา อันนั้นนะแม่ปลาลูกคอกกันแหละเบิ่งทรง
มาวางไข่
อืม
เพราะน้ำกันหลายเนาะ
อ๋อ
ครับคนครับ จากใส่ผักอีตูลงไปแล้ว
นี่ครับแกงแคบ แกงไข่ผำเริ่มข้นแล้วเริ่ม นั่นแหละครับเริ่ม เป็นข้นแล้ว
สุดยอด อือ หอมเลยอัน
อืม
ที่มันกระโดดขาดแล้ว นัวบ่ พี่เติมผงชูรสลง หน่อยเนาะ
บ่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 ต้องเติมแล้วบ่ต้องเติมแล้วพอดีแล้ว
เออโอเค
พอจักคือพอดีแล้ว
จืดว่าเลื่อน แต่ว่า สุกเรียบร้อยประเทศนี้ มากินกันครับ ประเทศนี้ ใส่หนังวัวครับ ขาจอกครับ
กินครับบาทนี้มาเด้อครับเด้อ
ครับ ใส่หนังวัวครับ มาเด้อครับ เอฟ ซี ทุกคนครับ เมนูมัน ใส่เบ็ดพร้อมมันเบิดมือเลย แรงสิพา ป่าเขาเนี่ยมีสิทธิ์ลุ้นอยู่แรง เงี้ยเขาก็หลาย
อ่าพอดิ
อืมไว้ลาบป่าเนาะ
<laughs>
ถ้ามันปนเออปนกระแซบเด้อ
อืม
เบิ่งก่อนว่าสิได้ปลา <laughs> ปลาดุกเลื่อน ปลาเข็งปลาคอปลาธรรมชาติ แต่ว่าก็มาเฮ็ดกิน หากินแบบพื้นบ้าน ที่ทางเพจก็สิใส่ ตามคำเรียกร้อง
คืนกับฝนตกครับ ไฟดับมาแต่ ช่วงบ่ายหาโมงแลงกว่าๆพุ่น <laughs> ตัวฮอด สองทุ่มกับท่านมาอยู่ไฟไฟฟ้า มันดับก่อนฝนตกนะครับ ผมก็นอนก่อนเลยแล้วเมื่อคืน
ไฟดับอยู่บ่
เก็บถึงฮอดสามทุ่มก็ปิดไฟนอนเลยแหละ
แม่นอยู่ดับอยู่ช่วงแลงช่วงหัวค่ำ
ถ่ายไฟมาไฟก็บ่มาเทีย มันดับเป็นบางบางหมองครับ บาง หมองก็บ่ดับ ในหมู่บ้านผม
ฮะ
มันสิขอมันจะมันสิขอกล้องมันสิขอกล้อง
ว่า
หรือบ่ได้เงิน
ว่ามันคือเบิ่งโพสต์บ่ได้ เนี่ยแม่อันนี้มัน โพสต์มันบ่เข้าวะ ไม่เริ่มเลย มันหมุนบ่ไป
ว่าจากไวรัสเน็ตเน็ตซ่าท่าน
เจ้
นั่น
บ่ว่าบ่เติมเน็ตมันก็เล่นได้แล้วล่ะโทรศัพท์อะ แม่นเปิดเพลงอันที่บันทึกไว้ยังเปิดได้อยู่